ข่าวสั้นของหงส์แดงลิเวอร์พูลวันนี้มาแบบจี๊ดจ๊าดมากเลยค่ะ เพราะว่าโอ้โห ตลาดซัมเมอร์นี้ไม่รู้ว่าท่านจอนไปกินอะไรผิดสำแดงมา เงินนี่สะพัดเหลือเกิน ข่าวการเสริมทัพของหงส์แดงลิเวอร์พูลยังคงดำเนินไปนะคะ โดยเฉพาะการเสริมเรื่องของเซนเตอร์ ซึ่งก่อนหน้านี้โรมาโน่ได้บอกว่าเซนเตอร์เนี่ยมาแน่นอนกองหลังมาแน่นอน แต่อาจจะไปต้องรอลุ้นในช่วงท้ายตลาดแต่ไปไปมาๆต้องบอกว่าตอนนี้ดีลมันคืบหน้ามากๆแล้วนะคะ จากตอนแรกที่บอกว่ามาร์คเกฮีคือเป้าหมายหลัก โจวานนี่ เรโอนี่คือเป้าหมายรองลงมา เพราะว่าลิเวอร์พูลอยากจะได้นักเตะที่อยากจะพร้อมใช้งานเลย แต่ไปไปมากลายว่าโอ้โหลิเวอร์พูลจะเอาคู่ค่ะ ทั้งโจวานนี่ เรโอนี่และทางด้านของมาร์คเกฮีเพราะว่าลิเวอร์พูลมองนะคะว่ามาร์คเกฮีเนี่ยคือปัจจุบันส่วนโจวานนี่ เรโอนี่จาก parma วัย สิบแปด ปีคนนี้คืออนาคตของทีม เรื่องค่าตัวเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะ ทางด้านของ parma ตั้งราคาโจวานนี่ เรโอนี่ไว้ที่ราวๆ สี่สิบ ล้านยูโร ข่าวว่ากันได้ว่าลิเวอร์พูลยื่นไปแล้วนะคะ ราวๆ สามสิบห้า ล้านยูโร ซึ่งตัวเลขใกล้เคียงกับ parma วางไว้นะคะ ซึ่งตรงนี้น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไร ในขณะเดียวกันต้องบอกว่าในดีลของมาร์คเกฮีตอนแรกทางด้านของ crystal palace ตั้งราคาที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ แต่ตัวเลขที่พูยื่นนะคะ ซึ่งยื่นอย่างทางการแล้วนะ อยู่ที่ สามสิบ บวก ห้า เท่ากับ สามสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งตัวเลขนี้ค่ะ ต้องบอกว่ามันเป็นตัวเลขที่โอเคนะ สำหรับนักเตะที่สัญญากำลังจะหมด แต่ต้องดูที่ว่าทางด้านของ crystal palace เขาจะคว้าตัวเลขนี้ไว้ไหม เพราะว่าแน่นอนค่ะว่า พวกเขาไม่อยากจะเสียมาร์คเกฮีไปแบบฟรีๆ มาร์คเกฮีเจ้าตัวพร้อมย้ายทีมนะคะ แต่ไม่มีอาการงอแง เพราะว่าพร้อมที่อยู่กับทีมจนกว่าสัญญาจะจบลงแล้วค่อยย้ายแบบฟรีเอเย่นต์แน่นอนค่ะว่าการที่ทางด้านของ crystal palace เขาอยากจะได้เงินมากกว่าเพื่อนำไปเสริมทัพต่อยอดกับทีมของพวกเขา นั่นเลยเป็นจุดที่ว่าทำให้ crystal palace อาจจะตอบรับข้อเสนอของลิเวอร์พูลแต่ไม่รู้ว่าข้อเสนอเนี้ยมันจะจบลงอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนตัวที่มองว่า สามสิบห้า ล้าน สามสิบแปด ล้าน มีโอกาสเป็นไปได้ แต่อยู่ที่รายละเอียดไส้ในว่าจะเป็นตัวเลขเพียวๆเท่าไหร่ โบนัสเท่าไหร่นะคะ ส่วนในรายของโจวานนี่ เรโอนี่อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ รวมถึงว่าเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะทั้งสองคน ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเช่นกัน ทั้งคู่ตอบรับข้อเสนอของลิเวอร์พูลในเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวนะคะ โรมาโน่ confirm ว่า agreement แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นปัญหาที่เหลือเป็นเรื่องของรายละเอียดในสัญญาในในค่าตัวระหว่างสโมสรกับสโมสรเท่านั้น หากว่าทั้งสองสโมสรตอบรับข้อเสนอของลิเวอร์พูลดีลนี้ปิดทันที รอตรวจร่างกายแล้วก็เปิดตัวได้ทันทีในเร็วๆนี้นะคะ ก็คาดว่าตลาดนี้ เราน่าจะได้เซนเตอร์เพิ่มเข้ามา สอง คนนะคะ ก็คือเรโอนี่แล้วก็มาร์คเกฮีค่ะ ย้อนกลับมานิดนึงค่ะ จริงๆต้องบอกว่ามาร์คเกฮีไม่ใช่สเปคของลิเวอร์พูลนะคะ ด้วยสเปคที่ลิเวอร์พูลวางไว้อายุ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ปี นักเตะที่มีประสบการณ์มาก พร้อมใช้งานและมีแววที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคตซูเปอร์สตาร์ที่ว่านี้ไม่ได้ถึงขั้นจะต้องเป็นเรโอเนลเมสซี่หรือคริสเตียโนโรนัลโดแต่มีแววว่าจะฉายแววได้ จริงๆ อย่างที่บอกไปค่ะว่ามาร์เกฮีเนี่ยคืออายุเขาเกินกว่าสเปคที่ลิเวอร์พูลวางไว้ แต่ต้องบอกว่าสิ่งอื่นใดที่ลิเวอร์พูลต้องการคือลิเวอร์พูลอยากจะได้นักเตะที่พร้อมใช้งานนั่นเลยเป็นจุดที่ทำให้ลิเวอร์พูลล็อกเป้าที่มาร์เกฮีค่ะ ถึงแม้ว่ามาร์เกฮีจะอายุเกินสเปคที่ลิเวอร์พูลวางไว้ แต่ต้องบอกว่าด้วยวัยเพิ่งสิบเอ่อด้วยวัยเพิ่ง ยี่สิบห้า ปีเต็ม เมื่อวันที่ราวๆ สิบสาม หรือ สิบเจ็ด เดือนที่ผ่านมา เจ้าตัวก็จริงๆยังพร้อมที่จะใช้งานได้ไปอีกยาวๆนะคะ ถึง สามถึงห้า ปีเลย แต่ถ้าหากว่าไม่ได้มีอาการบาดเจ็บใดๆมารบกวน มันก็สามารถใช้งานไปได้จนกว่าจะครบสัญญาดี นี่คือข่าวสั้นลิเวอร์พูลที่ติ๊กนำมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ